หาที่จอดรถยากมากเลย จะมาเยี่ยมชมอนุสาวรีย์ เยี่ยมชมเมืองไปก่อนละกัน
This problem is place. Uh, you can't forget for place.
กำลังเดินไปแอว ไปแอวอนุสาวรีย์แบบเป็น museum พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Museum Aquarium ฮะ
Oh.
ไฮนะ
Hi.
ส
All apart.
ตึกสูงมาก
Hmm?
เมืองลีเยจ ขับรถมาหลงทางมากเลย หาที่จอดรถก็ยาก เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะเจ้า <laughs> และแล้วเราก็มาถึง museum แล้วนะเจ้า ดูวิว